สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่องมินยูสค่ะด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เช่นเคยนะคะ น้องมินมีรถสวยๆมาให้ได้ชมกันนะคะทดาคันนี้เลยนะคะ เป็นรถ NISSAN XTRAIL สองจุดศูนย์ วี ขับสี่นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ ทุกคนราคา สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ เข้าใหม่เลยคันนี้นะคะ เป็นสีเทานะคะ ทุกคนเทาบรอนซ์นะคันนี้สวยๆนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นชมตัวรถกัน เริ่มที่ไฟหน้าเลยนะคะ ไฟหน้าคันนี้นะคะ โปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วนะคะ สวยๆเลยนะ ไฟตัดหมอกมีให้นะคะ สเกิร์ตด้านหน้าสวยงามนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ โลโก้นิสสันสวยงามชัดเจนนะคะ มีแบบลูกเล่นตกแต่งรังผึ้งมาที่ด้านหน้าด้วยนะคะ ทุกคนสวยงามมาก ไฟตัดหมอกนะคะ โปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วมีให้ครบนะคะ คันนี้น่าใช้น่าคบหามากนะคะ ทุกคน ไม่ใช้งานคันนี้เนาะก็แสนสามนะคะ ทุกคนสวยๆเลย เดี๋ยวมาชมกันในส่วนของแม็กและยางนะคะทาดานี่เลย แม็กสวยๆนะคะนิสสันนะคะ หัวน็อตห้ารูแบบนี้เดิมๆเลยนะทุกคน นี่เลยดิสเบรกนะคะ คันนี้เป็นขับสี่นะคะทุกคน ขับสี่สวยๆนะ ถ่ายกันให้ดูชัดๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ก็สเกิร์ตรอบคันนะคะ ด้านข้างตัวรถไม่มีร่องรอยการเกยฟุตบาทมานะคะ ทุกคน กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ มีกล้องมองมุมอับให้ด้วยนะคะ คันนี้น่าใช้นะคะ ทุกคนแบบระบบเขาดีเนาะ NISSAN XTRAIL ขาดตลาดเหมือนกันนะคะ คันนี้สวยๆเลย เดี๋ยวมาชมกันในส่วนของภายในตัวรถนะคะ มือจับประตูสีโครเมียมนะคะ เป็นระบบ keyless นะคะ ทุกคนทาดา เปิดมานะคะ ก็จะเจอกับเบาะหนังสีดำนะคะ ที่เป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้เลยนะคะ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้เลยนะ ตัวเบาะไม่มีฉีกนะคะ ไม่แตกไม่ขาดนะคะ ไม่ชำรุดตรงไหนอะไรตำหนินะคะ ทุกคน สวยๆเลย พนักพักแขนมีให้นะคะ รุ่นนี้ก็เบรกมืออะไรต่างๆ ก็เป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ ทุกคน เกียร์ออโต้นะคะ ทุกคนสวยๆเลย น่าใช้น่าคบหาน้องเป็นเครื่องเบนซินนะคะคันนี้ สวยงามภายในนะคะ สวยเดิมๆนะคะอ่ะลิ้นชักนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกนะคะ ทุกคน เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีเนาะ รถปี สองพันสิบหก นะคะ น่าใช้นะคะ ใหญ่มาก นี่เลย NISSAN XTRAIL นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็ทักมาได้นะคะ โทรมาได้นะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด หก ห้า ห้า นะคะ มีเข้ามาแล้วนะ รีบเลยนะคะ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สนใจคันนี้ก็รีบๆเลยนะ นี่เลยด้านหลังนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะทุกคนสวยๆเนาะคันนี้เป็นรถ เอส ยู วี นะคะทุกคนเจ็ดที่นั่งนะคะ พนักพักแขนนะคะพับพัก พับเป็นพักแขนได้นะคะทุกคนสวยๆเลยนะ นี่เลยภายในเนาะไม่มีตำหนินะคะพรมที่เท้าก็เดิมๆนะคะ NISSAN XTRAIL นะคะนี่เลย XTRAIL เดิมๆจากโรงงานนะคะเจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีนะคะสนใจคันนี้รีบติดต่อมาเลยนะ พี่ๆท่านไหนเนาะที่อยากคุยส่วนตัวกับมินนะคะกดไปที่ description นะคะจะมีลิงก์ไลน์ของมินอยู่นะคะแอดมาได้เลย สวยๆนะสเกิร์ตรอบคันเลยคันนี้นะ ไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้ายหลอดไส้นะคะทุกคนฮาโลเจนเนาะ ด้านท้ายโลโก้ XTRAIL นะคะอยู่ครบนะคะขับสี่ โฟร์ wheel นะคะก็จะมีโลโก้อยู่นะคะโลโก้นิสสันก็เดิมๆด้านท้ายเนาะเป็นประตูฝาท้ายไฟฟ้านะคะกดที่รีโมทได้กดที่ด้านท้ายได้นะคะที่ปัดน้ำฝนเส้นไล่ฟ้าก็มีให้ครบนะคะ อ่ะลองมาเปิดกันด้วยรีโมทแล้วกันนี่เลย อ่ะฝาท้ายไฟฟ้านะคะ สวยๆน่าใช้สะดวกสบายนะคะทุกคนเจ้าของเดิมดูแลดีนะหัวเบาะยังไม่แกะเลยนะคะ เจ้าของเดิมนะคะก็คือ ไม่ไม่มีลูกเล็กนะคะทุกคนก็เลยแบบว่า ไม่ได้ถอดหัวเบาะออกเนาะเพราะด้านหลังเขาไม่ได้ใช้เลยนะคะ นี่เลย สวยๆเดิมๆนะคะ ถ้าไม่ใช้ก็สามารถพับเก็บได้เลยก็จะได้ที่เก็บสัมภาระเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะทุกคน สวยงามน่าใช้นะคะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ NISSAN XTRAIL คันนี้ติดต่อมินได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด หก ห้า ห้า NISSAN XTRAIL เข้ามาแล้วนะจ๊ะ ขับสี่เลยคันนี้นะคะ ฝาท้ายเดิมนะคะทุกคนนี่เลยดูจากหัวน็อตฝาท้ายได้เลยนะคะไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขนะคะเป็นท้ายเดิมๆที่แบบ รอยสลักสีหัวน็อตยังแบบเดิมๆตั้งแต่ประกอบโรงงานนะคะทุกคน นี่เลย สวยงามนะคะคันนี้น่าใช้น่าคบหานะคะ NISSAN XTRAIL นะคะทุกคน ชอบชอบ อ่ะ เราปิดกันที่รีโมทนะคะนี่เลยหรือว่าจะปิดตรงตุ่มตรงนั้นก็ได้นะใช้งานได้เหมือนกันนะคะ สวยเดิมทั้งคันนะคะคันนี้เครื่องเบนซินฝาถังน้ำมันอยู่ที่ด้านขวาของคนขับนะคะรูปทรงเนาะรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะคะทุกคนมาดูกันในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารอีกฝั่งนะคะก็สวยๆนะคะเปิดมาเนาะก็จะเจอกับภายในนะที่เป็นสีดำนะคะมีกระเป๋าจิงโจ้อำนวยความสะดวกนะคะแอร์หลังมีให้นะไม่ต้องกลัวร้อนนะคะแอร์หลังมีให้สวยๆเลย NISSAN XTRAIL นะคะ มีเข้ามาแล้วนะนี่ต้องย้ำตลอดนะคะเพราะว่า หายากนะคะทุกคน มันมันก็ไม่ได้หายากหรอกนะคะ มันคือบอกว่าไงมือสองมันหายากนะคะ ทุกคน คนใช้มือหนึ่งเขาก็ไม่อยากขายเนาะ ยกเว้นแบบอัปเกรดนะคะ ถึงจะได้รับต่อมานะคะ ทุกคน นี่เลย ทรงสวยๆ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของที่นั่งของคนขับนะคะ ระบบ keyless เนาะ อันนี้ นี่เลย เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ รถราคา สี่แสนสามหมื่นห้าพัน สดผ่อนหรือเทิร์นมินรับหมดนะคะ สดผ่อนหรือเทิร์นมินรับหมดเลยนะคะ ทุกคน นี่เลย สวยๆเนาะ เกียร์ออโต้เครื่องเบนซินนะคะ พวกแบบว่าระบบเบรกมงเบรกมืออะไรอย่างนี้เขาจะเป็นแบบออโต้หมดแล้วนะคะ สวยๆเลย พวงมาลัย multifunction ให้เลยนะ สองฝั่งกันเลยนะคะ เดี๋ยวทำการสตาร์ทให้ได้ดูเลขไมล์การปุ่ม Engine Start นะคะ ก็จะอยู่ที่ด้านซ้ายมือนะทุกคน อ่ะ นี่เลย เปิดมาเนาะก็จะเจอกับหน้าจอนะคะ แล้วก็ Air Auto ให้เลยนะคะ คันนี้มาดูการรถปี สองพันสิบหก นะคะ ไมล์ใช้งาน โอ้ย เดี๋ยวลดเสียงก่อน ขออนุญาตลดเสียง ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนสามหมื่นหกร้อยห้าสิบสี่ กิโลนะคะ สวยๆเลยนะคะทุกคน รถปี สองพันสิบหก เนาะ ไมล์แสนสามก็ไม่เยอะนะคะทุกคน กำลังดีนะ ถ้าน้อยกว่านี้อาจจะแปลกๆนะ อ่ะ สวยๆ นี่เลย พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ NISSAN XTRAIL นะคะ ติดต่อได้เลยนะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะ ชมไปเรื่อยๆด้วยกันนะคะ ทุกคน มินก็พาชมแบบนี้นะคะ แทบทุกคลิปนะคะ ทุกคน คลิปนานหน่อยนะคะ สิบ นาที สิบสอง สิบสาม นาทีก็ถ่ายให้ละเอียดนะคะ แบบว่าช่วยประกอบการตัดสินใจนะคะ พี่ๆที่อยู่ไกลจองจากต่างจังหวัดนะคะ ก็จะได้ชมกันให้ครบทุกจุดนะ นี่เลย สติกเกอร์อยู่เดิมๆ หัวน็อตเดิมไม่ไขงัดแงะนะคะ ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้นะคะ ทุกคนต้องย้ำอีกทีว่ามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ พี่ๆไม่ต้องกลัวนะคะ แบบว่าอุ้ยไม่ได้เห็นรถตัวจริงอะไรอย่างนี้จะเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเรื่องผ่านแล้วเอารถไปส่งนะคะ แล้วไม่พอใจก็ไม่ต้องรับก็ได้นะคะ นี่เลยสวยๆนะคะ เดี๋ยวไปชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะ มาชมกันต่อค่ะในส่วนของห้องเครื่องนะคะ NISSAN XTRAIL นะ นี่เลยเราจะเริ่มจากตรงไหนดีหัวน็อตก่อนเลยแล้วกันนะคะ หัวน็อตด้านขวานะคะ ทุกคนสวยๆเดิมๆนะ เหลี่ยมคมกริบนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขนะคะ เปิดมาที่ห้องกระโปรงก็จะเจอเลยว่ารอยแต้มสีเดิมจากโรงงานให้เลยนะคะ นี่เลยคานหน้าแน่นตึบนะจ๊ะทุกคน สวยๆเดิมๆนะคะ ด้านหน้าภายในภายนอกนะคะ บอดี้เดิมๆแผ่นเพจนะคะ อยู่ครบๆนะคะ ทุกคนเป็นรถบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้านะคะ ต่างจังหวัดซื้อได้ไม่ต้องกลัวนะคะ นี่เลย สวยงามนะ เครื่องเบนซินนะคะ ทุกคน เอส ยู วี นะคะคันนี้เจ็ดที่นั่งจุกๆเลยนะคะ เครื่องก็นิสสันนะคะ สวยๆนะคะ ไม่มีห้องเครื่องไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ไม่มีเขม่าอะไรเนาะก็ได้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆของตัวรถเลยนะคะอ่ะขอฝากคันนี้ไว้ให้พี่ๆได้พิจารณากันด้วยนะคะ คันนี้ก็ NISSAN XTRAIL สองจุดศูนย์ นะคะ เป็นเครื่อง สองพัน นะคะ ทุกคนปี สองพันสิบหก นะคะ ขับ สี่ ด้วยแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด หก ห้า ห้า นะคะ เป็นเบอร์ของน้องมินเอง อยากแอดไลน์ description มีลิงก์ไลน์นะคะ ฝากไว้ด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามมินนะคะ ไปสู่ สี่พัน subscriber ด้วยกันค่ะ